ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ผู้สู้คนครับ ออกรอบครับเบอร์นี้ พบพ่อกันเป็นเวลาบ่ายเกือบบ่ายสามเลยแล้วครับ แดด เจ็บแจ่มเลยครับ กำลังเอาลูกเทพขึ้นแล้วครับเมื่อนี้ หลังจากห่างหายวงการการต่อนกไปโดนเติบแล้วครับ เอา คอยติดตามมึงครับมันสิเป็นยังไงบ่ได้ออกดน ไปหาหมองแอบกันเลยครับ นี่แหละครับ ลูกเทพก็ใส่ต้นนี้แหละครับนี่ โอ้นกเขาบินไปบินมาอยู่ครับเจ้านี่ ไปหาหมองแอบเลยครับ ดูน้ำกัน นี่แหละครับหมองแอบอะไร ป่าอ้อยครับผม บ่เห็นหยังดอก มีแต่ใบอ้อยนี่แหละครับ ลูกเทพก็คันไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ มีลมครับมื้อนี้ นกป่ายังเงียบอยู่ครับ ได้ยินเสียงอยู่ไกลๆครับนกป่า โยนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยติดตามครับผม สิได้คุยกับนกป่าบ่ เอา เดี๋ยวรายงานเป็นระยะครับ ช่วงนี้ก็หมุนอยู่ป่าอ้อยไว้ก่อน โอเคครับผม คู่ยังเอ้า ลูกเทพคู่ครับ แต่ว่าได้ยินเสียงนกป่าตอบครับ คู่เห็นยังวะ สงสัยนกป่าสิบ่หาวครับ เอ้า อยู่ไสวะ หล่นไปเรื่อยครับ คู่ใส่นกหน่อยบ่ มีลุ่นอยู่บ่เนาะ เบิ่งไปเรื่อยครับ นกป่าบ่ตอบครับ อ้าวคู่คู่เข้าไป เออ เดี๋ยวคอยรายงานครับผม มีคู่อีกแล้วครับมีคู่อีกแล้ว เอา ตัวมันกล้ามากแล้วครับ ดันกันแล้ว เอา หนาซ่านแล้วครับหนาซ่านแล้ว มีรุ่นบ่ โอ้ มีรุ่นครับมีรุ่น เอา ดัน ดัน ปาดเสียงนกปลาครับ คู่เงาเงา ลูกเทพคู่ครับ แน่ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไอ้ยะ ขาดสิมานครับผม นี่ <coughs> ออกไปเบิ่งดู เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่แหละครับ ปลดล็อกได้แล้วครับลูกเทพครับผม จัดแล้วจัดแล้ว ถูกไล่คำนกเขา เอาดูฮัม นี่ บ้า แจมครับแจม <coughs> หมานครับหมานแล้ว เต็มแรกแหกหมานเพิ่นวะ โอ้ ปลดล็อกแล้วครับผม โอ้ เอาเดี๋ยวลงมา เบิ่งครับ งามสำใด โอ้ยรอแป๊บครับผมรอแป๊บ นี่อุกลูก แต่เก้านกสายนี่งามไหมครับ แล้วก็แก้วนี่ เป็นโตพร้อมด้วยครับนก ไปลอยบอ โอ้ งามครับงาม โอ้ย นี่ครับผม เป็นไดครับเสลย โอ้นกยังไทยขนบ่ทันเลี้ยวครับ ใส่เบิ่ง โอ้ เบิ่งสนับปีกครับ อืม เดี๋ยวครับขออนุญาต เก็บนกก่อนครับผม จังเบิ่งว่ามีหยัง นั่นอยู่บ่ โอเคครับเดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนครับผม โอ้งามครับเบิ่งไล่ข้อครับผม อืม คักครับเอา เอาอยู่บ่ ดู อืม อืม บ่ยอมเล่นครับ เอ๋อ พ้อกันไม้ต่อไปเพื่อละครับ เอาเอา เล่นอยู่เว้ยอ๋อ อืม ได้ใจครับได้ใจ อ๋อ โอเคครับผมโอ้โห พอพอ อ่ะ พ้อกันไม้ต่อไปครับ มาแล้ว ไม้แรก โอ้ ต้นทมครับไม้สอง เอาขึ้นแล้วก็แม่นคันแล้วครับ โอ้ไปแอบใส่เนาะ ไก่เทียงหน้าอยู่ครับแต่มันแอบบ่ได้มันแปลน หมดแล้วครับ ขั้นฝายหมดละ เอาไปหาหมองแอบเลยครับผม รอรุ่นครับ ผม ไม่สองครับ หลังจาก ใส่ ไว้เขามาสู่กันครับเป็นชั่วโมงก็บ่ยอมเหยียบครับผม เอาจนค่ำเลยครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วครับผมหมดเวลากลับบ้านแล้ว ผมว่านกป่ายังบ่หาวปานใดบ่บ่ทันคึกครับ เขามาสู่กันดนครับ นั่งอยู่ไกลครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่เหยียบครับโอ้แต้มสอง อ๋อ สรุปคลิปครับผม หนึ่งแต้มครับมือนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ โอ้ย ได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับแถวบ้านผมใส่ยากครับได้ยาก นกบ่คึกบ่หาวโอ้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับได้แต้มหนึ่งอะไร อ๋อสิได้เอานกลงเมื่อแล้วครับแบบนี้ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับที่เข้ามา ติดตามรับชมคลิปครับผม โอ้ ก็มีหยังไรครับเอาแค่นี้แหละครับมื้อนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ มาแล้วแต้มหนึ่งโอเคครับผม